สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ 35 ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อนี้ทบทวนโน้ต Rest Tie และ Pattern เดิมนะครับ เตรียมตัวครับ รอบที่ 1 1 2 3 1 4 1 และ 1 4 1 3 4 1 และ 1 2 3 4 1 4 1 และ 1 2 4 1 และ 1 และ 1 4 1 4 1 1 2 4 1 4 1 รอบที่ 2 1 2 3 1 4 1 และ 1 4 1 3 4 1 และ 1 2 3 4 1 4 1 และ 1 2 4 1 และ 1 และ 1 4 1 4 1 1 2 4 1 4 1 รอบที่ 3 1 2 3 1 4 1 และ 1 4 1 3 4 1 และ 1 2 3 4 1 4 1 และ 1 2 4 1 และ 1 และ 1 4 1 4 1 1 2 4 1 4 1 รอบที่ 4 รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันในข้อที่ 36 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ